นี่นะคะวันนี้กระต่ายก็จะมาป้อนอาหารลูกนกให้ดูกันนะคะสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาเยอะว่ากระต่ายใช้อาหารแบบไหนป้อนนะคะ เราจะใช้สูตรเฉพาะของที่ฟาร์มนะคะ เป็นอาหาร ที่ให้ลูกนกสังเกตที่สีอึของลูกนกนะคะ เขาก็จะแข็งแรงมากๆเลยเนาะกินอาหารดีนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะอ่ะ เมื่อกี้ก็ป้อนไปมั่งแล้วนะคะนี่ก็ทำท่า อ่ะกินสิลูก มัมมัมเลยอ่ะ เมื่อกี้เขากินไปแล้วนะคะตัวนี้ ให้ดูตัวนู้นกันบ้างนะคะ นี่ นี่นะคะ อร่อยไหมลูกอร่อยนะคะเขาบอกอร่อยนะนี่นะคะ <laughs> อ่าอันนี้
เร็วมากเลยนะ
อ่ะน้องขาวหม่ำมั้งลูกอ่า นี่นะคะ ก็เป็นอาหารสูตร
ไดโนเสาร์ทำไมนะ
อ่าใครสนใจก็สามารถสอบถามสั่งซื้อกันได้นะคะ นี่ให้ดูที่สีอึของลูกนกเนาะ ถ้าอาหารดีนะคะ อึจะเป็นสีที่ดีนะคะนี่ก็จะประมาณแบบนี้เนาะนี่ก็จะมีปะปนเพราะว่าเขากินกล้วยกับมะละกอด้วยนะคะ แล้วก็ปรับปรับให้ เขากินอาหารเองด้วยแล้วก็เป็นช่วงที่ใกล้จะส่งลูกค้าแล้วนะคะเราก็เลย ฝึกให้เขากินเองด้วยแล้วก็เสริมด้วยอาหารแบบนี้นะคะ อืม นี่นะคะ เห็นไหม ก็จะน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักแชทสอบถามได้นะคะ